เสียงปรบมือเนี่ยจ้า
ก็ตบมือครับ ก็ตบมือครับก็ตบมือ
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อ
งบหลายปานนี้กันเปลี่ยนเป็นใบละร้อยได้หลายอยู่เด้นี่เนาะ
อ่ะบ่เปลี่ยนอีอย่างไรดอกขณะที่น้องอุ๋งอิงกำลังเตรียมเพลงอยู่กับสบู่สมุนไพรอิงออนกับสวยจริงต้องอิงออน วันนี้นะครับ บุญหนางาน เหมือนไป เหมือนเราที่เนาะ
แล้วพ่อมันแล้ว
แต่ว่าบัตร
เดี๋ยวดูรายละเอียดก่อน สบู่หมดแล้ว ด้านนอกนะครับเพราะนั้นพี่น้องเฮ้าวันนี้บัตรเท่าไหร่แม่
ครับผม
บัตร 200 โอ้ยมันก็ซ้ำแจกฟรีแต่สนะ
บัตร200 สบู่ได้สบู่ไปเลยซ้ำแจกสบู่
แน่
200ยังก็ได้สามอยู่ของชื่อ
นะ
โอ้
เจอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนกับสบู่สมุนไพรอิงออน
แมนถูกต้องครับ
อยากผิวเนียนหน้าขาวใสกับสบู่สมุนไพรแท้สบู่สมุนไพรอิงออนตอนนี้แจกฟรี
แมน เราจะแจกฟรีนะครับ
เอาไปคนละฟังไปคนละฟังเข้า
เราจะแจกฟรีเด้อ อันนี้เป็นสูตรทดลองใช้กลิ่นหอม
แจกแจกแจกให้เขาแจก แจกแล้วย่าเอาไปใส่แจงจืดเด้อ
โมเมนต์ขน้อยเจ๊
คุณละคนออกไปใส่แจงจืดแล้วมันหลงกันแล้วนะ
เอา
แบ่งกันไปใส่ผู้ใดบ่ได้ก็ใจเครียดเด้อ มันของ แจกมันน้อย ของฟรีมันมีน้อย
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ใส่
ใช่ดีแล้ว
ก้อนนี้ได้ก้อนเดียว
แล้ว
พี่น้องใส่ดีแล้วรู้สึกว่า
อ่ะ ด้านหลังนะครับด้านหลังกับเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอที
ไปหาซื้อเอา
มีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมวันนี้มาด้วยกันนะครับกับขวัญใจเกษตรกรพี่น้องเฮา
นี่เลยกับคนใจชอบในชาวนา
พวกปลูกเข่าครับเดินรากดีครับใบเขียวทนต้นแข็งแรง
แม่น ครับผม
ยางพาราอยากเสียยางพาราเดินรากดีครับน้ำยางไหล
โอ้ยเกษตรกร ครับผม
นี่เลยปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ
แม่น
วิวเอฟซีรีส์ที่เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลก
นี่แหละมากลาย
อันนี้ มากหลาย
แต่กี้เบิ่งหนังเกาหลีสอนดาราก็เจ้างามแต่ว่าบ่รู้ภาษาแต่ว่าซุมื้อนี้พัฒนาการขึ้นมาอยากฟังภาษาใด
ครับ นี่อุ้งอิงเรากำลังมักอยู่นี่เราเบิ่งอยู่เรื่องหยังก็ลูก
แม่น
ชีวิตเพื่อชาติรักนี้เพื่อเธอค่ะ
มันเป็นภาษาอย่างลูก
ชีวิต
ปกติเป็นภาษาเกาหลี
จ้ะแต่เดี๋ยวนี้
ภาษาอีสานค่ะ
นานเห็นบ่ว้ายคนเกาหลีบอกอีสานสิเป็นไดเอาพระเอกรอๆนางเอกครับ
เลือกได้เลย ครับผม
เขาภาคเขาภาคเขาภาคเป็นภาษา
สิเป็นบ่ นั่นล่ะเป็นเสียงอีสานและก็ภาษากลางด้วยกับบิวนะครับและนอกจากนั้นไฟไลน์ครับน้ำยาปรับผ้านุ่มสุดเข้มข้นดีไลน์หอมสดชื่นนานสามเท่าผ้านุ่มฟูรีดเรียบง่ายใช้ได้ทางครอบครัว
แปล แม่ แม่
ด้านนี้แจกฟรีกับเครื่องดื่มสมโมท
ไปเลย
ี ไปเลยนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยจำนวนจำกัดจ้ะอ่ะอุ้งอิงต่อเฮ้า
แจกฟรี
อาจารย์ได้บ่จ้าสาวขาเลาะ
เพลง เอาผู้สาวฮะ
มันเป็นแต่พออยู่งานอยู่สร้างแต่บัดนี้
เลาะไปใส่อีก
รอไปใส่ฮะ
สาวคาเลาะ
สาวจะได้จะสิมาขาหลอก
โอ้ย มันก็จื้อว่าได้แล้วเนาะ
เดี๋ยว หายเมียกัน เอาแบ่งน้ำมันนัง
เอาเพลงใหม่ลูกเพลงใหม่มา
ที่แล้วเรา เดินจับมืออีหลาไป
มันเปิดโน้ตบอท่าน
เรานั่งใส่สิ
แม่ปอ ว่ายังไงลูกๆแม่ปอ
เดี๋ยวเราสิว่าทรงซิกหรอกขันเราแล้วแล้ว
เออ
แต่ก็ว่า
พร้อมแล้วให้เตรียมตัวเลยนะครับศิลปิน
แม่มาเพลงนั้นแม่ละ
เพลงไหนล่ะ
ถ้าโอขึ้นนะป้าขึ้นเล่านั่นแม่
เลือกเพลงมากเลย
พักกระเดาเริ่มจิโปง
เจ้าเลือกให้มันเป็นเพลงท่านสมัยสมัยแน่ใดวะ
ว่านี่แหละมันทันสมัยที่สุดแล้ว
บ้าสุดแม่ เป็นเอาซ่อน
อีเวอร์ลำเพลงมวนเด้อ
ไอ้มีจุดประสงค์ว่าสิมาแต่งออก